สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด อีกแล้วครับท่านนะครับนำเรื่องราวข่าวดีนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นนี้ ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คืองานกฐินสามัคคีนะครับ ตามนี้เลยครับ วัดชื่อวัดนะครับ สถานที่จังหวัด เวลานะครับ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดนะครับ พบเจอเรื่องความเป็นสิริมงคล เรื่องของบุญกุศลบารมี ตรงใจตรง คอนเซปต์เลยนะครับ ว่านำสิ่งดีๆ มีรอยยิ้มนะครับ มีประโยชน์กับสังคม บ้านเมืองพระพุทธศาสนานู่นไปนู่นเลย <laughs> นะครับ ก็มาฝากทุกท่านนะครับ บุญกฐินสามัคคีนะครับ ชื่นใจนะครับ ต้อง บอกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ เกิด ประสิทธิมงคลมากๆนะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ไม่ว่าวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ ต้องมีพระสงฆ์จำพรรษาห้ารูปนะครับ นะครับ และมีช่วงเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ เลยจากนั้นเป็นไม่เป็นกฐินนะครับ ก็เป็นอื่นๆไปนะครับ เป็นบุญอื่นๆไป เพราะฉะนั้น นะครับ เป็นบุญเฉพาะกาลนะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ ท่านชมเห็นนะครับ ก็เนี่ยนะครับ วัดนี้นะครับ วันที่เท่านี้นะครับ ไปทำบุญหรือ จะติดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ ทางวัดก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับ ผมเองก็เป็นผู้นำข่าวดีข่าวบุญมาฝากทุกท่านนะครับ ผมเองก็ชื่นใจกับบุญกุศลบารมี การถวายผ้ากฐินสามัคคีนะครับ เป็นบุญกุศลสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา บุญถึงญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา นะครับ ผู้เป็นประธานผู้เป็นสมาชิกต่างๆ มากมายแน่นอนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะโมสามจบ นะครับ ถวายสืบพระพุทธศาสนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา นะครับ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
นะครับ อธิษฐานตามความปรารถนาในบุญกฐินที่ท่านร่วมบุญนะครับ ในวัดต่างๆนะครับ รวมถึงวัดนี้ด้วยนะครับนะครับ ก็เป็นบุญที่สำเร็จลุล่วงสมความปรารถนาอานิสงส์มากมายนะครับ อานิสงส์อย่างเร็วเลยนะครับ เพราะว่า เป็นบุญเฉพาะกาลทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็นำมาฝากทุกท่านนะครับนะครับ ก็ยังไงไปร่วมบุญไปสร้างบารมีสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาถวายผ้ากฐินสามัคคีด้วยกันที่วัดนี้นะครับ เป็นสิริมงคลโชคดีตามคำอธิษฐานของทุกท่านแน่นอนวันนี้ฝากไว้นะครับ คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเองตั้งใจอย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับ ไปทำบุญกฐินสามัคคี เพราะว่ามีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งปีมีหนึ่งเดือนด้วย มีแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น มีฝากไว้เป็นสิริมงคล กราบอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ทุกท่านรวยๆเฮงๆสมความปรารถนาและไปทำบุญด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ